ผมจะมาบอกอีกเคล็ดลับหนึ่งนะครับ ที่นักลงทุนนะครับ หรือว่าคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาใช้กันก็คือนะครับ การพูดกับตัวเองครับ อย่าบ่นพึมพำนะครับ อย่าคิดว่าเราเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะรวยได้ครับ ให้เราพูดกับตัวเองทุกวันนะครับ เราอย่ามัวแต่ไปพร่ำบ่นนะครับ โทษคนนั้นคนนี้นะครับ ให้บอกกับตัวเราครับว่าเราเนี่ย ก็สามารถที่จะ ประสบความสำเร็จในการลงทุนหุ้นได้อย่างง่าย ๆครับ ผมจะบอกคำที่ทรงพลังให้นะครับ ที่ผมใช้มาตลอดเวลานะครับ ผมพูดกับตัวเองตลอดเวลาว่าผมสามารถลงทุนที่ไหนก็ได้ครับ ผมสามารถ หาเงินที่ไหนก็ได้ครับ แล้วเงินเนี่ย ยิ่งผมเที่ยวเยอะนะครับ ยิ่งผมออกไปข้างนอกนะครับ ออกไปรับประทานอาหาร ออกไปเที่ยว ออกไปพักที่โรงแรมหรูๆนะครับ คืนละ 5,000 คืนละหมื่นครับ แล้วก็สามารถที่จะมีเงินเข้ามาได้นะครับ นี่แหละครับ ให้พูดกับตัวเองทุกวันนะครับ ให้คิดกับตัวเองทุกวันครับ ไม่ใช่มัวแต่ตัดพ้อนะครับ ว่าฉันทำไม่ได้ ฉันไม่สามารถประสบความสำเร็จในการลงทุนได้ ฉันไม่สามารถขายของได้ ฉันไม่สามารถหาลูกค้าได้ในขณะ ที่ตอนเที่ยวนะครับ ให้คิดใหม่นะครับ เปลี่ยนความคิดซะนะครับ แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนนะครับ คนเรานะครับ รวยแตกต่างกันเนี่ย ก็อยู่ที่ความคิดแหละครับ คุณคิดยังไงนะครับ ชีวิตคุณก็เป็นแบบนั้นครับ คุณ self talk ไปกับตัวเองแบบนั้นนะครับ ชีวิตคุณก็จะเป็นแบบนั้นนะดูผมนะครับนี่ผมนั่งชิลๆนะครับ อยู่ริมทะเลแบบนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นวันธรรมดานะครับ ผมมาเที่ยวเนี่ย คือคนไม่ค่อยมีแล้วเห็นไหมครับ ไม่ค่อยมีคนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำงานประจำเนี่ยครับ เรามาเที่ยวเนี่ยคนจะเยอะใช่ไหมครับเนี่ยครับ คุณอยากมีชีวิตแบบนี้ไหมครับ ให้คุณพูดกับตัวเองนะครับว่าคุณทำงานที่ไหนก็ได้นะครับ และคุณก็ใช้เครื่องมือนะครับ เดี๋ยวนี้เครื่องมือออนไลน์นะครับ ถ้าให้เครื่องมือออนไลน์ทำงานแทนนะครับ อย่างเช่นถ้าคุณทำร้านอาหาร คุณก็นะครับ ใช้ทำวิดีโอนะครับ แล้วก็ลงในโซเชียลนะครับ เพื่อโปรโมทร้านของคุณโปรโมทธุรกิจของคุณลงไปในออนไลน์ครับ สิ่งนี้แหละครับ มันทำให้คุณเนี่ยครับ หาลูกค้าง่ายนะครับ แล้วเงินเนี่ยมันมาจากอากาศครับ มันมาจากอากาศนะครับ มันมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ เงินสมัยนี้นะครับ สมัยนี้โลกเมตาเวิร์สแล้วนะครับ อย่าอยู่ในโลกออฟไลน์นะครับ เราต้องอยู่ใน2โลกเลยนะครับ ตอนนี้นะครับโอ้โหหลายๆคนนี่ก็ปฏิสัมพันธ์ออนไลน์อย่างเดียวเลยนะครับ โอเคนะครับ ขอฝากไว้นะครับ เตือนสติกันนะครับ เป็นแสงสว่างให้กันนะครับ ฝากกดติดตามช่องลงทุนหุ้นนอกกะลาเอาไว้นะครับ สวัสดีครับ